อายโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปนี้เราก็กลับมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Right to Fight ฉบับ beta กันอีกเช่นเคยนั่นเองอ่าก็คลิปนี้นะคะยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเองทุกคน
อืมใช่แล้วครับที่รักของผมก็มาพบกับผมอีกแล้วนะคะอันนี้อันนี้
อ่าใช่แล้วค่ะก็ในส่วนของคลิปวันนี้เราจะมาทำการอธิบายนั่นเอง อธิบายในส่วนของข้อมูล แต่ละแก๊งของทางแบบนี้นั่นเองนะคะ ก็ใครที่มาเล่นแบบนี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้นะ ว่าในส่วนของ เอ็น พี ซี หรือว่าตัวที่เราเนี่ยจะต้องไปทำการต่อสู้เนี่ย จะมีชื่อเรียกตามแต่ละแก๊งของเขานั่นเอง ซึ่งจะแตกต่างกันทั้งในส่วนของชุด costume ยูนิฟอร์ม พวกอาวุธ แล้วก็พวกอะไรที่แบบว่าเป็นอาวุธอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันจะแตกต่างกันไปนั่นเองนะคะ เอออ่ะโอเคก็เดี๋ยวเราจะมาทำการอธิบายให้ดูเลยนะคะคุณผู้ชมว่าตามแต่ละแก๊งเนี่ยจะแตกต่างกันอะไรยังไงกันนั่นเองเนาะ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปการช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเอง แล้วก็ใครที่อยากจะเข้ามาใน Discord เนี่ยก็สามารถเข้ามาจอย Discord กันได้เลยเนาะ ซึ่งได้ทำการทิ้งลิงก์ Discord ไว้ที่โพสต์ชุมชน YouTube เลยก็สามารถเข้าไปกดได้หรือไม่ก็ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ที่จริงก็ทำการทิ้งลิงก์ Discord ไว้ที่ใต้คลิปทุกคลิปเลย สามารถเข้ามากันเยอะๆได้เลย แล้วก็อย่าลืมไปแนะนำตัวกันด้วย เพื่อจะได้รับยศสุด epic กันเลยนะฮะ อ่ะโอเคก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวหรือว่าอธิบายในส่วนของแก๊งแต่ละแก๊งของทามแบบนี้เลย ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าแก๊งแต่ละแก๊งเนี่ยจะมีผลในส่วนของ quest แต่ละ quest ด้วย ซึ่ง quest แรกเนี่ยก็จะต้องไปทำการโจมตีในส่วนของแก๊งแก๊งหนึ่งนั่นเองที่เราตามหานะคะ ก็ใครที่ยังไม่ดูนะคะว่าในส่วนของแบบนี้วิธีการเล่นไปเล่นยังไงก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้เลยเนาะ เออ โอเค ในส่วนของแก๊งแรกที่เจอก็จะเป็นแก๊งนี้เลยนะคะ นี่จะเป็นการที่จะใส่ชุด เฮ้ย นี่โอ้โหใจเย็นๆดิ อือหือโอเค อันนี้จะเรียกแก๊งนี้ว่า Devious Man นะคะซึ่งเจ้าตัวบอสหลักเนี่ยจะเป็นการที่ใส่ชุดโอ้โหสีดำอย่างนี้เลยนะคะ นี้ต้องกำจัดตัวนี้ก่อน ตัวนี้จะมีปืนที่แบบว่า อันนี้เกินไปนะคะ ดูง่ายๆเลยคุณผู้ชมจะเป็นการที่ใส่ชุด จะมีปืนไรเฟิลนะฮะ เหมือนอันนี้เลยที่เราโจมตี โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อนไอ้เจ้าตัวนี้ อืมไปเลย มานี่ดิเออไม่ได้แล้ว ใช้ปืนไรเฟิลไม่ใช่หรอ โอ้โห เรียบร้อยฮะ ไม่ไหวฮะเอามีคนมาช่วยด้วย มานี่ดิอึต้องกำจัดไอ้เจ้าตัว ไอ้เจ้าตัวที่เป็นแบบตัวตัวปืนไรเฟิลก่อนนะคะไม่งั้นไม่ไหวกำจัดลูกน้องไปก่อนนี่นะคุณผู้ชมเห็นปะมันจะมีสายเลียงยิงปืนออกมาด้วยคือมันมาจากมันนะแล้วก็บอกเลยนะคะว่าโกงมาก มาดีนี้ทำอะไร เมื่อกี้ทำอะไร มานี่เลย นี่ได้ข่าวว่าจะใช้ปืนไรเฟิลเหรอ มานี่ดิ โดนถังขยะไปหน่อยเป็นไง ไปเลย นี่ นี่ดีเวสแดนดีเวสแดนเหรอ ไปอีกทีนึง อืมทืบอืมอ่า โอ้เรียบร้อยค่ะอันนี้จะเป็นแก๊งแรกนะคะ Devious Devious อะไรสักอย่างดูไม่ทันด้วย เออจะเป็นชื่อเรียกของเขานะคะ แก๊งนี้บอกเลยนะคะว่าแก๊งนี้จะโหดมากๆ ตรงที่ว่าจะมีคนหนึ่งเนี่ยจะมีปืนไรเฟิลและยิงใส่เรารัวๆเลยนะคะ ทุกคน ซึ่งเจ้าหัวโจกที่มันถือปืนก็จะเป็นไอ้เจ้าตัวที่ใส่ hood แล้วก็คลุมหัวอย่างนั้นนั่นแหละเนาะ โอเค ก็ใครที่ยังไม่รู้ทำวิธีการฮิวเลือดทำไงก็ให้ทำการซื้อในส่วนของพวกอาหาร หรือว่าพวกเครื่องดื่มได้จากร้านค้านั่นเอง ซึ่งจะทำการฮิวเลือดให้ ซึ่งแต่ละอันเนี่ยจะมีการให้เลือดที่ไม่เท่ากันเนาะ ถ้าถูกเนี่ยก็จะฮิวเลือดน้อยหน่อย แต่ว่าถ้าในส่วนของอาหารเนี่ยแพง จะฮิวเลือดได้เยอะขึ้นนั่นเอง อ่ะโอเคต่อมาแก๊งนี้เลย เอาไม่ใช่สิ แก๊งนี้เดี๋ยวๆใช่หรือเปล่าวะเดี๋ยวๆ oh my god money bags โอเคใจเย็นๆก่อน อือหืออือหือเดี๋ยวสิ คราวนี้มาเป็นแก๊งปืนพกสินะเนี่ย ไอ้เจ้านี่มันมีปืนปืนพกนะคะคุณผู้ชม มานี่ อือหืออือหืออือหือ นี่แน่ โอ้โห โอ้โห มานี่ดิ มานี่เลย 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 ใช้ปืนนี่หรอ มานี่ดิ กระทืบมันไปเลย นี่แหละ เออ จัดไปเต้นหรอ เต้นหรอ ได้ข่าวว่าเต้นใส่หรอ มานี่ดิ มานี่ดิ ต้องกำจัดตัวที่ใช้ปืนก่อนนะคะ บอกแล้วนะ เพราะว่าตัวที่ใช้ปืนเนี่ยมันจะปั่นมากๆ โอ้โหเดี๋ยว มานี่ นี่ใช้ปืนจ้วงไปเลย โอเค ปืนตกแล้วนะฮะ เราสามารถเก็บปืนเอามายิงได้เนาะ นี่กำจัดแบบรวดเร็วด้วยใช้อาวุธมีดดีกว่า โอเค โอ้ปืนมีดเต็มเลย ไม่หยิบมาสักอันหนึ่งดิ อืมจ้วงไป จ้วง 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 เรียบร้อยฮะ โอ้โห สุดยอดไปเลยครับผม ต้องบอกไปก่อนนะคะว่าไอ้เจ้าแก๊งพวกเมื่อกี้คือมันเป็นแก๊งที่แบบว่ารวมกันอีกทีนั่นเอง แต่ว่ามันจะมีแก๊งพวกแบบว่าปกติที่เราเนี่ยสามารถไปฆ่ากันได้ แต่เมื่อกี้คือเราเจอแบบว่าแก๊งแบบโอ้โห แบบนั้นในสองรอบเลยเนาะ อ่ะโอเค อันนี้จะเป็นแก๊งแบบปกตินะคะ ซึ่งแก๊งเนี้ยแก๊งแรกจะเป็น quest แรกที่เราจะต้องทำก็คือแก๊ง Delinquent นั่นเองเนาะ จะเป็นการที่เป็นเหมือนแบบพวกเด็กวัยรุ่นนะคุณผู้ชม ซึ่งแก๊งนี้เนี่ยจะมีการใส่ชุดฮูนั่นเองนะ แล้วก็จะมีอาวุธที่แบบว่าไม่ได้รุนแรงมากนะ อย่างเช่น พวกไม้อะไรอย่างนี้เนาะ ไม้ที่มีหนามอะไรเงี้ย เออ ประมาณนี้เลย จะไม่ค่อยโหดมากสักเท่าไหร่นะแก๊งนี้ นี่ อ่ะโดนกระทืบไปเลเวลจะน้อยนะคุณผู้ชม โดนไป เลยแก๊ง Delinquent เรียบร้อยฮะ โอเค ดูง่ายๆเลยคุณผู้ชม พวกใส่ชุดฮูเนี่ยก็เป็น Delinquent กันทุกคนนะ โอเคทุกคนต่อมาจะเป็นแก๊งนี้เลยที่กำลังตามเราอยู่นะคะคุณผู้ชม แก๊งนี้จะมีชื่อเรียกว่า ม็อบนั่นเอง ซึ่งม็อบนี้เนี่ยจะมีการที่ใส่ชุดสูทนั่นเองคุณผู้ชม ซึ่งใส่ชุดสูทนี้เนี่ยจะมีชุดที่เป็นหลากสีสันนะ ชุดสูทหลากสีสันกับชุดแบบนี้เนาะ ชุดที่เป็นแบบสีขาวอะไรอย่างนี้เนาะ โอ้โห เน็ต เน็ตกระตุกจิตกระชากใจสุดๆไปเลย มันนี่ดี อือหืออาวุธมีดไปไหนแล้ววะ หยิบมาก่อน มานี่เลย จะได้รวดเร็วนะคุณผู้ชม level up ด้วย มานี่เลย อันนี้แก๊งนี้เรียกว่าม็อบเป็นแก๊งแบบปกติธรรมดาเลยเนาะ ต่อมาจะเป็นแก๊งนี้เลย นี่จะเป็นชุดสูทสีแดงนะคุณผู้ชม พวกสีแดงเนี่ยบอกเลยนะคะว่าเป็น เอฟ อาร์ เอ หมดเลยเนาะ แก๊ง เอฟ อาร์ เอ ซึ่งจะมีการใส่ชุดสูทสีแดงแล้วก็สีแดงทั้งตัวคุณผู้ชมง่ายๆ โอเค เฮ้ย อีปืนมาดิอุ้ย ปืน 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 เอาปืนมาก่อน โอ้เครื่องช็อตไฟฟ้า ช็อตอีกแล้ว มานี่ดี นี่แน่ยิงปืนไป ยิงปืนไปอ่ะเรียบร้อย ฮู้ โอเค ต่อมาจะเป็นแก๊งนี้เลยนะคะ นี่ชื่อชื่อแก๊งนี้จะได้ชื่อว่า Mysterious Man นั่นเอง Mysterious Man เนาะซึ่งแก๊งนี้จะมีจุดเด่นอยู่ที่การใส่แว่นตานะคะ แล้วก็ชุดสูทที่เป็นชุดสูทที่เข้มๆนะคุณผู้ชมทั้งขาวดำเทาอะไรอย่างนี้นะประมาณนี้ โอเคเมื่อกี้อาวุธมีดนี่นะเดี๋ยวเราจะรีบอธิบายในส่วนของแก๊งบอกเลยนะคะว่าคลิปนี้ไม่รู้ว่าจะจบหรือเปล่าเพราะว่าแก๊งแต่ละแก๊งในเกมนี้คือเยอะมาก โอเค ชึบ อาวุธมีดไปไหนวะอยู่นี่สินะ มานี่ดิอืมมานี่เลยจบแบบรวดเร็ว นี่แน่อีกคนนึง มานี่เลยหมัดเปล่านะสินะ <sighs> โอเคเรียบร้อยครับผม ตัวนี้ใช่หรือเปล่าอ่ะ โอเคใช่ฮะ อย่างเช่นแก๊งนี้จะเป็นเซอร์เกรดวิลแล้วคือแก๊งนี้เลเวลยี่สิบยังโหดเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมโอ้อาวุธมีกันหมดเลยสินะมานี่ดิเจ้าบอสใหญ่ สเกรดวิลสินะ เนี่ยคุณผู้ชมมันก็ต้องมาลองอะไรอย่างนี้ด้วยนะเพราะว่าบางทีเครื่องหมายปีศาจไม่ได้แปลว่า เป็นตัวที่ต้องโจมตีเดี่ยวเสมอไปเนาะ โอเค ชุบอืมอืมไปกันเลยยาวๆฮะ เตะไปเลยนี่นะถ้ามีอาวุธมีดเนี่ยจะง่ายกว่านี้เฮ้ยเฮ้ยมีดอก มีดอกมีดอกมีดอก มันดีดิมีจ้วงมีจ้วง มี จ้วงไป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 เนี่ยแหละเออโดนไปนี่แน่เรียบร้อยฮะได้ดาบอันนี้ของบอสมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบก่อน ชุบมานี่ดิอืมได้ข่าวว่าเจ๋งมากสินะ นี่อย่างมันเลยนี่เออโดนไป นี่ขออนุญาตเก็บอาวุธมาด้วยนะคุณผู้ชม ชึบนี่แน่โดนไป double อืม ชึบอืมแบบสวยงามนะฮะอย่าลืมเก็บอาวุธด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ damage แรงขึ้นนั่นเองเนาะ นี่ชึบอืมโอเคมาอีกแก๊งหนึ่งนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการลองทุกตัวเลยบางตัวละครก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่มั่นใจอ่ะตัวเมื่อกี้คือเจ้าตัวที่ใช้ปืนไรเฟิลนะบอกไว้ก่อนนะคะจะไปใช้ชุด hood อย่างนี้เนาะอ่ะโอเค ขออนุญาตลองดูทุกตัวเลยเพราะว่าบางตัวคือเราก็ยังไม่เคยเห็นไม่เคยพบไม่เคยเจอเหมือนกันถือว่ามาลองให้ดูทุกคนพร้อมกันเลยเนาะ อืมตัวนี้เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวสิตัวนี้เหรอขออนุญาตลองดูนะไม่มั่นใจ เดี๋ยวแก๊งนี้ไปแล้วนี่ว่าที่มาใช้ปืนพกนะถ้าจำไม่ผิด โอเค อ่าในส่วนของเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นการโจมตีบอสเดี่ยวนะคุณผู้ชมตัวที่ใหญ่ผิดปกตินี้เนี่ย อ่า โอเค ขออนุญาตหลบก่อนเดี๋ยวจะตายฟรีๆไปถ้าตายแล้วเนี่ยเหมือนจะสูญเสียเงินด้วยเหมือนกันนะคะทุกคน โอเค ไหนดูซิตรงนี้มีหรือเปล่า แก๊งในนี้ในนี้บางทีก็มีมีแก๊งเหมือนกันนะทุกคน ไม่อยากรู้จังว่าขึ้นได้ไหมขึ้นได้ โอเคจะพาเราไปไหนอะขออนุญาตลองสำรวจด้วยสิ เดี๋ยวเราจะได้ดูด้วยว่ามันมีแก๊งไหนบ้างที่เรายังไม่ได้อันนี้เนาะ อ่าโอเค นี่จะมีพวกบอสตรงนี้ตามพวกตึกอาคารด้วยก็สามารถมาดูกันได้เลย อันนี้จะเป็นการคุย quest ส่วนบอสตัวนี้หรอขออนุญาตลองดูสิ โอ้ shit แก๊งก่อสร้างเลเวลสามสิบ up โอ้โห my goodness ไปกันเลยมีค้อนเหรอเอาค้อนมานี่นี่นี่ในส่วนของเจ้าเลือดพวกนี้คือบางทีเลือดมันก็จะแบบว่าเยอะมันจะมีแบบว่าเลือดหลายขั้นนะคะก็ต้องทำการโจมตีโอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit เอาเก้าอี้มาดีดิต้องโจมตีบอสใหญ่ก่อนนี่มานี่เลยมานี่เลยอืม โอ้โหแรงมากคุณผู้ชมเห็นปะ มานี่นี่โอเค โอ้โห skill สองก็แล้วกันหนีก่อนชึรชึร แล้วก็ทำยาขออนุญาตกิน โอเค กินฮิวเลือดนะคะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเป็นโจมตีรูปแบบที่สามดีกว่าเพราะมันจะโจมตีแรงใช่ไหม มาดีนี่โอ้ โอ้โหให้เราโจมตีสักนิดก็ยังดีนะเนี่ย มันนี่ดิอืม อืม โห มานี่ดินี่นะคะมาบอสใหญ่สินะมานี่ดิ โอเคขออนุญาตถัง bucket มาโจมตีก่อนละกันนะคะไม่รู้จะชนะหรือเปล่า อาจจะอธิบายไม่หมดค่ะก็ต้องขออนุญาตแบ่งเป็น part ก่อนละกันนะอย่างเช่น part นี้ก็จะมาการอธิบายโจมตีเจ้าแก๊งพวกนี้ก่อนว่าแต่ละอือแต่ละแก๊งเนี่ยมันทำอะไรยังไงได้บ้าง โหลูกน้องนี่ก็เยอะเหมือนเหลือเกินนะแก๊งก่อสร้างสินะเนี่ย อืม อ่าอ่าเรียบร้อยฮะโหโดนเราอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถังปูนแบกปูนชุบชุบอืมไปเลย นี่แน่ ชึบหลบก่อน ตามด้วยถัง bucket อืมไปเลยอีกคนนึงอืมโดนไปสิครับ ตามด้วยเก้าอี้แนะนำให้หยิบในส่วนของ item พวกนี้ไปด้วยนะเพราะว่ามันมีประโยชน์ มากมากเลย นี่แน่กำจัดลูกน้องไปด้วยไปในตัวเรียบร้อยฮะ หนีก่อนโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เดี๋ยวดิ โอ้โหไม่นะอืม มาตามด้วยถังปูนซีเมนต์นั่นแหละ อืม ไปอีกอู้ จะตายไหมเนี่ย โอ้โห จะตายจะตายจะตายเดี๋ยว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  โอ้โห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 เกือบตายคุณผู้ชมเดี๋ยวนะแล้วเสียงรถมันอะไรจะขนาดนี้ โอเค ตรงทางด้าน item use in battle บอกแล้วนะคะว่าจะมีผลด้วยนะเองคือเราต้องกินอาหารตามที่เขาตั้งเป้าหมายนะถ้าครบแปดเนี่ยก็คือเราจะกินอาหารไม่ได้อีกแล้วนะ โอเคเดี๋ยวกลับมาเป็นโจมตีรูปแบบปกติก่อน ถังปูนซีเมนต์มานี่ดิอุ้ยมันจะแม่นอะไรกันขนาดนี้นะปลาที่แม่นเหลือเกินนะนายเนี่ยฮะ นี่นะโดนไปดิ นี่ก็แม่นเช่นกันนะเนี่ยโอเค ค้อน เอามาทุบหน่อยเออ ไปอีกนี้นะโดนไป ได้เป็นขับว่าเป็นบอสใหญ่เหรอ โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวนะเอากล้วยมาเอา นี่มานี่นะมันนี่เลยเจ้าบอสใหญ่ โอ้ shit เดี๋ยวนะคนจะตายแล้วเนี่ยเลือดครึ่งหลอดแล้วอะโอเคมา อือไปเลยนี่แน่โดนไปที่อืมโอเคใกล้ตายแล้วคุณผู้ชมนิดเดียวนิดเดียวเดี๋ยวนะมานี่มานี่เออโดนไปดีโอเคเอามาอีกรอบนึง bucket อืมโดนไปอีกสี่ครับมานี่เลยมานี่มานี่หยิบ item item มีประโยชน์กับเรามากเลยเดี๋ยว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 เฮ้อเดี๋ยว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 ไม่ไหวแล้วผู้ชมเลือดแดงแล้วอืมมานี่เลยโดนไปโดนไปดิคอนไหมเออจะตายเองไหมไม่รู้นะแต่ขออนุญาตเฮ้ยเอเพโซเลือดเต็มเลยโอเคยังมีโอกาสชนะอยู่นะทุกคนอืมไปเลยล็อกเป้าแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์มาอีกรอบนึงนี้เออโอ้โหมานี่เลยงัดไหมเอออาวุธเริ่มจะหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมจังหวะนี้เต้นไปหนึ่งทีสินะปาเลยจะตายแล้วไม่ใช่หรอได้ข่าวว่าเฮือโอเคสวยแล้วครับจังหวะนี้หยิบค้อนมาคราวนี้น่าจะชนะแล้วคุณผู้ชมนี่โอ้โหอย่างเหนื่อยเลยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแก๊งที่เราเนี่ยได้ทำการอธิบายไว้นะคะโอเคก็ประมาณนี้เลยนะคะบอกเลยนะคะโจมตีแล้วคือใช้พลังงานเนี่ยเยอะมากๆเลยก็ต้องขออภัยด้วยถ้าคลิปนี้แบบเล่นแล้วขัดใจหรือว่าเสียงแปลกๆก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าใช้พลังงานเยอะมากจริงๆโอเคแต่ว่าบอกเลยนะคะว่าแบบนี้เนี่ยสนุกก็สำหรับใครที่อยากจะมาเล่นเดี๋ยวทำการทิ้งลิงก์ไปที่ใต้คลิปสามารถมาเล่นกันได้นะคะแล้วก็ใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับแก๊งอื่นๆภายในแบบนี้เนี่ยลองพิมพ์ไปที่ใต้คอมเมนต์ดูได้เลยนะคะจะเป็นแก๊งที่เราเนี่ยไปสำรวจพร้อมกับคุณผู้ชมด้วยบางส่วนแล้วก็บางแก๊งเนี่ยก็คือรู้อยู่แล้วนะทุกคนก็ทุกคนก็สามารถไปทำการทำ quest ไปรับ quest แล้วก็ไปโจมตีเจ้าพวกบอสหรือว่าพวก เอ็น พี ซี พวกนี้ได้เลยเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาตามหานั่นเองเนาะอ่ะโอเคค่ะที่ชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะคะทุกคนเออสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม